ยักษ์หมด ตัวใหญ่ ไอ้ที่เด็กๆอ้วนจ้ำม่ำน่ารักกลายเป็น อ้วนตุตะชักไม่น่ารักแล้วเสร็จแล้วก็พยายามจะไปลดยากมาก เพราะอะไร เพราะไขมันที่หน้าท้องเนี่ยมันเป็นไขมันที่ เก่งนะครับ มันสั่งให้เลือดไปเลี้ยงได้นะครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไข่ญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การ แนะนำตัวนะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยสอน ท่านผู้ชมไปว่าเราต้องแนะนำตัวกันยังไงนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทบทวนแล้วก็เรียนการ แนะนำตัวแบบใหม่กันนะครับ อย่างแรก ก็ สอนไปเลยว่าคำว่ามาแนะนำตัวกันเถอะในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร นะครับ พูดตามผมช้าๆนะครับ自己紹介をしよう。自己紹介をしようนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ introducing yourself นะครับ ก็ จะเป็น ภาษาไทยก็แปลว่า มาแนะนำตัวกันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ